เป็นไงบ้างจ้าท่านผู้ชม ต้มยำกุ้งสวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมากินต้มยำกุ้งกันนะครับต้มยำกุ้งที่ร้านร้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สดจากร้านร้อยทางเข้ากองบินห้าสิบหกดูนะ มีไข่ต้มด้วย เห็นไหมเห็นไหม อืม อืมเขาเรียกว่าต้องเอามือลงงานนี้นะขออนุญาตนะครับว่านี่ อาย พี่น้อง อืม ไม่ธรรมดาอืม กินกันแบบนี้ครับต้องของจริง แต่คนอื่นปอกให้มันไม่อร่อยครับเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห อืม เห็นไหมครับ คนเราเนี่ยมันต้องกินพอดี นะไม่ใช่ว่ามันเยอะแล้วต้องกินให้หมด ตายได้ อย่าลืมนะครับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ สดจากร้านหลอยทางเข้ากองบินห้าสิบหก ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา กับผมลุงหรอยจักมารู้จักน้ำแกงส้ม ตาลุงหรอยกันครับน้ำแกงส้มตาลุงหรอยนะครับปริมาณสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับอันนี้รสมะนาวสูตรมะนาวนะครับสองร้อยห้าสิบซีซีเพิ่มน้ำอีกห้าร้อยครับเครื่องปรุงไม่ต้องใส่อยู่ในซองหมดแล้ว แล้วก็เตรียมวัตถุดิบจะเป็นเนื้อปลาหรืออะไรก็แล้วแต่รวมทั้งผักไม่เกินครึ่งกิโลนะวิธีทำใส่น้ำแกงกับน้ำตั้งให้ไฟเดือดเต็มที่แล้วก็ใส่ลงไปแล้วใส่ปลาใส่ผักลงไปพอสุกกินได้เลยให้ให้แบบนี้ครับไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงอยู่นี่เรียบร้อยแล้วครับร้อยง่ายๆกับลุงหรอยกันครับ